หลังที่เราเห็นแล้วนะครับ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดการเป็นแชมป์ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เอาชนะฟอร์เบสตุตการ์ดในศึกฟรานซ์แบคเกนบาวซูเปอร์คัพ ตำแหน่งของดีอาร์สหลายคนจับตามองนะครับว่าการมาเล่นเป็นตัวรุกทางซ้ายมันเหมือนโขกไปพอดี แต่ดีอาร์สเนี่ยเกมแรกต้องไป cover ช่วยตำแหน่งของสตานิสิตนะครับเนื่องจากฝั่งเนี้ย ทั้งเลเวลลิงเองทั้งฟาร์กโนมันขึ้นมาขยี้อย่างเดียว แล้วตัวของสตานิสิตเองเนี่ยต้องยืนแบบผิดธรรมชาติจากเดิมเป็นแบ็คขวา แล้วก็ต้องมาเล่นเป็นแบ็คซ้ายนะครับดีอาร์สเองผมมองว่าในเกมแรกถือว่าสอบผ่าน เพราะไปใช้กำลังในเกมรับค่อนข้างเยอะ แล้วต้องวิ่งทีเดียวเนี่ย ตอนอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยวิ่งครึ่งหนึ่ง half space นะครับจากกลางไปบน แต่เกมเนี้ยวิ่งจากหลังไปหน้านะครับซึ่งครึ่งหลังเนี่ยดีขึ้นมาหน่อย เนื่องจากว่าเลเวลลิงเนี่ยถูกย้ายฝั่งดีอาร์สก็เลยขึ้นไปแดนบน นี่คือจุดหนึ่งเลยครับที่ทำให้ดีอาร์สเนี่ยทำประตูได้และพละกำลังได้ถูก save และใช้น้อยลงในครึ่งเวลาหลังนะครับผมว่าบาเยิร์นจะได้ประสิทธิภาพจากเขาไปอีกเยอะเลยในการประสานงานในเกมรุก ก็เดี๋ยวรอ หน้าต่ำ ชัดเจนกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ต้องสลับทั้งโอลิเซ่กับแซดนาปี้เล่นโยกไปมา ทีนี้พอถ้าเกิดเข้าบล็อกเมื่อไหร่ แล้วแฮร์รี่เคนอยู่ข้างหน้า ผมว่างานของดีอาร์ส ไม่ยากในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ครับ